พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
เมื่อฟังพระวาจาของพระเจ้าวันนี้ เราจะรู้ว่าพระเจ้าไม่กำหนดเวลาที่เราจะต้องดีบริบูรณ์ เพียงแค่เราเริ่ม พระองค์ก็จะทรงช่วยเราให้ได้ไปถึง สมโภชนักบุญทั้งหลายต้องเป็นแรงบันดาลใจให้เราก้าวตามท่านเหล่านั้นในความศักดิ์สิทธิ์ คริสตชนทุกคนถูกเรียกมาให้ดำเนินชีวิตในความศักดิ์สิทธิ์ เพื่อว่าเมื่อผ่านชีวิตในโลกนี้ไปแล้วก็จะได้รับชีวิตนิรันดร ไปเป็นนักบุญในพระอาณาจักรของพระเจ้า ตามที่พระศาสนจักรได้ประกาศให้เรารู้ในวันนี้ว่า ท่านทั้งหลายได้บรรลุถึงสวรรค์แล้ว ดังนั้นนักบุญก็คือคริสตชนที่กลับใจมาดำเนินชีวิตอย่างดีและเป็นแบบอย่างแก่คนทั้งหลาย หนังสือวิวรณ์ได้ยืนยันเรื่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แม้จะต้องพบความยากลำบากต่างๆแต่ก็จะมีการช่วยให้รอด เพราะพระเจ้าทรงทำทุกสิ่งให้สมบูรณ์ตามแผนการของพระองค์ อาศัยพระองค์ทุกสิ่งจึงสามารถผ่านพ้นสิ่งทั้งหลาย เพื่อไปเป็นนักบุญได้อย่างแน่นอน เพียงเราต้องควบคุมตัวเอง ค่อยๆลด ละ เลิกในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ พร้อมๆกับเพิ่มความกล้าหาญทีละเล็กทีละน้อย ในการดำเนินชีวิตตามแบบนักบุญทั้งหลาย ซึ่งพวกท่านก็กำลังภาวนาสำหรับเราแต่ละคนอยู่ การติดตามพระเยซูเจ้าจึงเป็นหนทางที่ท้าทาย เพราะมีเป้าหมายที่ล้ำค่ารออยู่ พระวาจาพระองค์เป็นวิถีที่มีชีวิตทำให้เกิดชีวิต และก็มีคุณค่าอย่างแท้จริง แต่เมื่อได้ฟังเราก็จะยิ่งรู้ว่า พระองค์ทรงเรียกร้องเราอย่างมาก อย่างเรื่องของบุญญาลาภที่พระองค์ประกาศสอนนั้น ช่างเป็นสิ่งที่ทวนกระแสของการดำเนินชีวิตตามค่านิยม ตามความคิดหรือสติปัญญาทางโลก เพราะหากปราศจากความเชื่อที่แท้จริง สิ่งที่พระองค์สอนก็เหมือนไร้เหตุผลเป็นอย่างยิ่ง คงไม่มีใครยอมรับได้ว่าบุคคลหนึ่งจะสามารถพบความสุขได้ในความยากจน ความทุกข์ การถูกเบียดเบียน และเงื่อนไขอื่นๆ ดังนั้นคริสตชนจึงจำเป็นต้องมีความเชื่อ มีแรงบันดาลใจและพลังชีวิตที่เข้มแข็ง เพื่อจะสามารถยอมรับและยึดมั่นในสารที่พระวรสารนำมาให้ พระเยซูเจ้าบอกเราว่าการจะมีความสุขที่แท้จริงได้ต้องดำเนินชีวิต อย่างมีจิตอารมณ์ที่จะทำตามแนวทางที่สอดคล้องกับพระเจ้า ในทุกๆเรื่อง ซึ่งก็คือการมีความยากจนในจิตใจ เพราะเมื่อเรารู้สึกว่าตนเองยังขาดแคลน เราก็จะเปิดรับให้พระเจ้าได้เข้ามาในชีวิต ดังที่พระเยซูเจ้าทรงเป็นแบบอย่าง พระองค์ทรงสละความเป็นพระเจ้ามารับสภาพที่ต่ำต้อย และดำเนินชีวิตมนุษย์ของพระองค์ด้วยการเปิดรับทุกพระประสงค์ของพระเจ้า นอกจากนี้ยังเป็นการช่วยนำเราให้เห็นถึงชีวิตในอีกหลายแง่มุมคือ ในความทุกข์โศกเศร้า ที่เป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนานั้น ในชีวิตของพระองค์ก็มีความทุกข์ยากอยู่ด้วยเช่นกัน เพียงแต่พระองค์ทรงเห็นถึงการปลอบโยนของพระเจ้า ดังนั้นเราก็ต้องเห็นพระเมตตานี้ในชีวิตของเรา เพราะพระเจ้าทรงประทานพระเมตตาของพระองค์แก่คนทั้งหลาย โดยเฉพาะคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้มีความสำคัญใดๆ หลายๆครั้งเราจึงเห็นความผิดหวังของคนที่อยากให้ตนเป็นคนสำคัญแต่ไม่ได้รับ ซึ่งแตกต่างจากการที่เป็นสามัญชนทั่วไป ที่มีชีวิตเรียบง่ายจึงได้พบความสุข และสามารถไปถึงจุดที่สูงสุดของชีวิตได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ดำเนินชีวิตในพระเจ้า คริสตชนต้องปรารถนาจะดำเนินชีวิตในพระเจ้า เพราะมีพระองค์เท่านั้นที่จะเติมเต็มชีวิตเราให้ได้สมบูรณ์ พระเจ้าไม่ทรงลำเอียง แต่ทรงยุติธรรมอย่างที่สุด เราจึงรู้สึกเป็นสุขอิ่มเอมใจเสมอ เมื่อคิดถึงความรักของพระองค์ที่มีต่อเรา เมื่อพระเจ้าทรงเปี่ยมเมตตา เราจึงต้องเมตตาต่อผู้อื่นด้วย และต้องเป็นความเมตตาที่มาจากใจบริสุทธิ์ เพราะใจบริสุทธิ์จะสามารถรักผู้อื่นได้ด้วยความปรารถนาดีอย่างแท้จริง ผู้ที่รู้จักรักโดยไม่ปรารถนาสิ่งใดตอบแทน ผู้นั้นก็อยู่ในพระเจ้า ที่ไม่เป็นเพียงแค่เห็นพระองค์ แต่เรายังได้อยู่ในพระองค์ด้วยความรักด้วย พระองค์จะทรงช่วยให้เราสามารถนำความรักไปยังผู้อื่น สร้างทุกที่ให้มีสันติสุข และมีและแต่กระทั่งเวลาที่มีความยากลำบาก เราก็พร้อมที่จะเผชิญ แม้การเรียกร้องของพระเยซูเจ้าดูว่ามากมาย แต่พระองค์ไม่ได้เรียกร้องเกินไปกว่าสิ่งที่พระองค์ได้ทำและให้เราติดตาม พระเยซูเจ้าไม่เคยเรียกร้องให้เราทำในสิ่งที่พระองค์ไม่ได้ทำ พระองค์ได้เป็นมนุษย์ท่ามกลางเรา เว้นแต่ไม่มีบาป เป็นการอยู่ร่วมในธรรมชาติมนุษย์อย่างสมบูรณ์ และพระองค์ไม่ทรงใช้พระธรรมชาติของพระเจ้ามาช่วยในการดำเนินชีวิตอย่างมนุษย์แท้เลย เราจะเข้าใจถึงเรื่องที่พระองค์สอนได้ง่ายขึ้น เมื่อเราดูถึงตัวอย่างชีวิตของบรรดานักบุญ ที่ท่านต้องผ่านชีวิตตามธรรมชาติของมนุษย์และต้องตาย แต่ก็สามารถทำหลายสิ่งได้อย่างน่าสรรเสริญ โดยเฉพาะการเลียนแบบชีวิตและติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า นักบุญเหล่านี้มีจำนวนมากมายหลายคน หลายวัย มีการดำเนินชีวิตความเชื่อ ความรักในพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง และในที่สุดพวกท่านจึงบรรลุผลในพระองค์ การเป็นนักบุญของพวกท่านก็คือการเป็นพยานถึงการได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า เราจึงต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตนเองในทุกๆวัน เพื่อจะสามารถได้เป็นนักบุญร่วมกับพวกท่านในพระอาณาจักรของพระเจ้า เริ่มต้นที่การดำเนินชีวิตตามบุญญาลาภของพระเยซูคริสต์เจ้าทีละข้อ อาศัยการภาวนา พระองค์ก็จะทรงประทานพระสถานให้เราได้ปฏิบัติจนครบ เหมือนที่นักบุญจรได้บอกว่าคริสตชนจำนวนมากก่อนหน้าเรา มีทั้งเป็นบุคคลที่เรารู้จักแพร่หลาย และที่พระศาสนจักรไม่ได้ออกนาม ก็ได้บรรลุเป้าหมายแห่งพระอาณาจักรสวรรค์แล้ว วันนี้ให้เราภาวนาว่า พระเจ้าข้า โปรดประทานพระอัญสถานช่วย ให้ลูกสามารถผ่านความยากลำบากหรือวิกฤตต่างๆได้อย่างเข้มแข็ง อาศัยความเชื่อและการนำทางของพระองค์ ขอให้คริสตชนทั้งหลายมีความกล้าหาญในการตัดสินใจเลือกทางชีวิตที่เป็นพยานถึงพระเจ้าในโลก และสามารถเพียรทนจนบรรลุถึงพระอาณาจักรสวรรค์ ได้อยู่ร่วมกับบรรดานักบุญทั้งหลาย
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น ครั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด